สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการสรุปข่าวของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today ครับ แน่นอนฮะเราก็คงจะพูดถึงหลังเกมที่เชลซีครับทุเรศทุลังพ่ายคาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปแบบหมดรูปศูนย์ประตูต่อสองเดี๋ยววันนี้ครับเอาเรื่องราวหลังเกมมาฝากกันแน่นอน ซึ่งก่อนจะไปรับฟังตรงนั้นนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับขอบคุณ ทาง Suzuki Swift จี แอล Next ครับ Next to the Edge ครับก็ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดสนใจก็ไปลองกันได้ครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็ใครที่อยากดูฟุตบอลสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาทีแนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะครับไปว่ากันถึง สิบเอ็ด ตัวจริงของเชลซีกันก่อนครับเมื่อวานเนี่ยเชลซีจัดแผนที่ต้องบอกว่าโอ้โหหลายคนงงเป็นไก่ตาแตกครับ แนวรุกเนี่ยใช้ทางด้านของไรฮิมสเตอร์ลิงครับเล่นกับทาง คอนอร์กาลาเกอร์ขณะที่แนวรับครับมีการโยกโทรชโลบาครับไปยืนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็เรียบร้อยสิครับเบรนท์ฟอร์ดชนะไป สองศูนย์ ครับได้จากการทำเข้าประตูตัวเองของเซซ่าอัสปลิเกตาและอีกลูกหนึ่งเป็นไบรอันเอมบิโบครับยิงไปฉลับเตียโกซิวาครับก็เบรนท์ฟอร์ดบุกชนะ สองศูนย์ นะครับ หลังจากจบเกมเป็นอย่างไรกันบ้างครับทางแฟรงค์แลมพาร์ดครับพูดถึงความพ่ายแพ้ในวันนี้ว่าเป็นเรื่องยอมรับได้ยากครับเขาบอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของลูกทีมนักเตะมีความมั่นใจตกต่ำลงมากๆครับเชลซีครองบอลได้และคุมเกมได้ในครึ่งหลังแต่ทีมเยือนก็ยิงประตูทิ้งห่างออกไปนะครับ นอกจากนี้ครับแฟรงค์แลมพาร์ดยังพูดเพิ่มเติมครับบอกว่าผมจะไม่โทษนักเตะครับผมเข้าใจในตัวนักเตะ แต่ถ้าเรามีความมั่นใจมากขึ้นกว่านี้อีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถคว้าชัยชนะได้นะครับ ขณะเดียวกันแลมพาร์ดครับก็ยอมรับว่าแม้ไม่อยากให้ฟังไปดูเรื่องที่มันเศร้าแต่ดูเหมือนทุกอย่างเนี่ยกำลังไม่เป็นไปอย่างที่หวังสำหรับเชลซีเกมวันนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนครับแต่พวกเรายังมีความเชื่อมั่นในเกมที่เหลือมันจะเป็นการจบซีซั่นที่ยากอาจได้เห็นนักเตะบางคนลงเล่นมากกว่านี้นะครับ นอกจากนี้ครับแฟรงค์แลมพาร์ดยังเปิดเผยว่ามาร์คคูคูเรย่าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บต้นขาในระหว่างการฝึกซ้อมครับและต้องพักอีกหลายสัปดาห์ขณะที่มาคัสเบตติเนลลี่เนี่ยกำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บนะครับ แต่ดูเหมือนข้อมูลจากฟาบิซิโอโรมาโน่เนี่ยบอกว่ามาร์คคูคูเรย่าเนี่ยน่าจะพักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับก็เป็นอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นก่อนเกมนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็ มีรายงานบอกว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยพูดถึงปัญหาต่างๆในทีมครับเขาบอกว่าพวกคุณพูดถูกเรื่องหนึ่งว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพราะปัญหามันสะสมมาตั้งแต่ก่อนผมเข้ามารับงานพอเรายิงประตูไม่ค่อยได้ก็ต้องมาปรับกันใหม่ตั้งแต่ line up นักเตะและแท็กติกซึ่งเราทำตั้งแต่เกมเจอกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าจริงๆจะว่าไปก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าถ้ามันมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้โหจะไม่ให้แก้ในทันทีก็คงยากแต่แลมพาร์ดนี่กลายว่าทำให้มันแย่ลงกว่าเดิมเหมือนกันนะฮะนอกจากนี้แลมพาร์ดยังพูดถึงแท็กติกในวันนี้ครับที่เจอกับทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับพวกเราเล่นหลังสามในครึ่งแรกครับแต่เราเล่นไม่ดีเลยในแดนบนพอครึ่งหลังเนี่ยเราบุกมากขึ้นแล้วเราเสียประตูมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่นักเตะจะใจเสียเราจะทำทุกอย่างครับที่ทำได้เพื่อที่จะจัดการเรื่องนี้นะครับก็ครึ่งหลังเนี่ยมีการปรับไปเล่นเป็นหลังสี่นะครับแล้วก็คอนอร์กาลาเกอร์ที่ฟอร์มไม่ดีก็โดนเปลี่ยนตัวออกพวกโอบาเมยองมูดริกก็ถูกส่งลงมานะฮะแต่อย่างที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้ชมไลฟ์หลังเกมนะฮะผมก็บอกว่าถ้าส่งกาลาเกอร์ลงมาแล้วเล่นไม่ได้เนี่ยจะส่งลงมาเล่นตัวจริงตั้งแต่แรกทำไมนะฮะนอกจากนี้ครับแลมพาร์ดยังพูดถึงเปียร์เอเมริกโอบาเมยองครับบอกว่าเขาให้ความเคารพเต็มที่เลยครับสำหรับโอบาเมยองในฐานะผู้เล่นนะฮะโอบาเมยองยิงมามากกว่าสามร้อยประตูครับเขาลงเล่นในเกมเจอกับมาดริดให้ผมไม่ได้เขามีโปรไฟล์ในการเป็นหน้าเป้าคนเดียวในสโมสรตอนนี้นะครับบทสัมภาษณ์ก็ดูย้อนแย้งนะประมาณว่าโอบาเมยองยิงเยอะนะครับแล้วก็เป็นกองหน้าคนเดียวในตอนนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกส่งลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับขณะเดียวกันแฟรงค์แลมพาร์ดครับออกมาตอบโต้กระแสวิจารณ์เขานะครับเขาบอกผมไม่รู้เรื่องที่คนพูดกันว่าผมคิดว่าการคุมเชลซีนั้นง่ายและสุดท้ายผลงานจะทำร้ายอาชีพของผมผมไม่กังวลว่าคนนอกจะคิดอะไรผมมารับงานนี้เพราะมีเหตุผลส่วนความท้าทายนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ตั้งระดับไว้ว่ามันจะท้าทายได้มากแค่ไหนในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้เราไม่รู้อนาคตและต้องทำงานต่อไปผมรับงานนี้โดยรับรู้ความเสี่ยงที่ต้องตามมาผมต้องการคว้าชัยชนะขอให้เคลียร์กันเรื่องนี้ก่อนครับผมไม่สามารถไปบอกนักเตะได้ว่าเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นเองเพราะไม่ว่าจะเป็นเกมเจออาร์เซนอลหรือบอร์นมัธหรือฟอเรสต์นักเตะต้องพยายามให้มากขึ้นด้วยตัวของเขาเองนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่แอบตำหนิลูกทีมนะซึ่งผมเห็นด้วยนะครับก็ควรจะทำให้ได้ดีกว่านี้นะฮะขณะเดียวกันครับแฟรงค์แลมพาร์ดยืนยันว่าไม่มีปัญหากับการที่แฟนบอลโห่ใส่ทีมนะฮะแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ปกป้องลูกทีมเพราะหลายคนยังอายุน้อยที่อยากจะพัฒนาการเล่นให้ได้พวกคุณอาจมองว่านี่เป็นการรับผิดแทนลูกทีมซึ่งไม่จริงเลยครับผมเพียงแค่ support พวกเขาและก็เข้าใจที่แฟนบอลผิดหวังกับเรานะครับก็ไม่ต้องแปลกใจฮะเมื่อวานหลังจบเกมนี่โห่กันเป็นงานบวชเลยครับโดนด่ากันยับนะฮะ ขณะเดียวกันครับฟุตบอลลอนดอนเปิดเผยสถิติครับบอกว่า สิบเก้า นัดหลังสุดในการคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับเสมอสองและแพ้ถึงสิบหกนะครับซึ่งเป็นสถิติที่ย่ำแย่มากๆนะฮะ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าบ้างครับนักข่าวจาก Evening Standard ว่าอย่างไรครับเขาบอกโอบาเมยองมาดูเอเก้ชาโลบาและชิเวลเนี่ยต่างก็มอบเสื้อให้กับแฟนบอลหลังจากจบเกมนักเตะอีกหลายคนยืนปรบมือให้แฟนบอลที่ยังเหลือในสนามทั้งสี่มุมมองของสแตมฟอร์ดบริดจ์มันเหมือนเป็นการขอโทษแฟนบอล ให้กับซีซั่นที่ย่ำแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับก็สมควรฮะที่เรียกว่าต้องให้เกียรติแฟนบอลต้อง support แฟนบอลนะครับเพราะว่าโอ้โหแฟนบอลที่นู่นนี่เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเซ็งกับผลการแข่งขันนะครับ ขณะเดียวกันครับโทมัสแฟรงค์พูดถึงการจัดทีมเน้นเกมรับของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับกุนซือเบรนท์ฟอร์ดเขาว่าอย่างนี้ครับเขาบอกผมปลื้มปลื้มใจมากที่พวกเขาให้ความเคารพเรามากมายขนาดนี้ผมเซอร์ไพรส์เลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าโอ้โหเจอเบรนท์ฟอร์ดนี่จัดเกมรับลงมานะจริงๆในอีกมุมนึงถ้าเรามองนะฮะคือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ชื่อเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคุณไม่ควรจัดเกมรับลงมานะฮะขณะเดียวกันนิซ่าคินเซล่าบอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเลือกทีมที่เน้นการเล่นรับทั้งๆที่แฟนๆอยากได้ความบันเทิงจากการดูฟุตบอลบ้างนะครับ ส่วนฝั่งของไซมอนจอห์นสันนะฮะแซวปัญหาปืนฝืดของเชลซีบอกว่าประตูที่กาลาเกอร์ยิงฉลับในเกมเจอกับไบรตันน่าจะเป็น Goal of the Month ของเชลซีในเดือนนี้นะครับก็ไม่แปลกครับเพราะว่ามันยิงประตูเดียวครับก็น่าจะเป็น Goal of the Month นะครับเพราะมันไม่ยิงเลยนะฮะ ส่วนเลียมทูมี่ครับนี่คือนักข่าวที่ผมถูกใจที่สุดเป็นนักข่าวจาก The Athletic ครับพูดถึงเกมในวันนี้ครับฟังให้ดีนะแฟนเชลซีเขาบอกห้าเกมของแฟรงค์แลมพาร์ดคือแพ้ห้านัดรวดและซีซั่นที่น่าหดหู่ระดับประวัติศาสตร์ของสโมสรยังตกต่ำลงไปได้กว่านี้อีกนะครับสิบเอ็ดตัวจริงนั้นไร้สาระมากๆครับเบรนท์ฟอร์ดมาเยือนเราแบบไม่ชนะใครมาหกเกมและพวกเขาไม่เซตเกมจากแดนกลางแบบเรอัลมาดริดทำไมถึงไม่จัดทีมที่เน้นการสร้างสรรค์มากกว่าการตัดเกม แฟนบอลจำนวนมากใช้จังหวะ เอ็มบรูโมยิงประตูได้เป็นสัญญาณว่าควรกลับบ้านได้แล้วในขณะที่บางส่วนยังอยู่ต่อเพื่อโห่ใส่ทีมตอนนี้เนี่ยสิ่งเดียวที่รักษาเก้าอี้แลมพาร์ดและช่วยเขาไว้ได้ จากการต่อต้านแบบที่แกรมพอตเตอร์ได้ก็คือรับสถานการณ์ความเป็นตำนานของสโมสรผู้เล่นชุดนี้ไร้สปิริตครับแท็กติกก็ไม่เข้าท่าความมั่นใจก็ไม่มีและอย่าลืมนะครับว่าเชลซีต้องเจอทีม top four ครบทุก ทีมในหกเกมสุดท้ายนะครับโอ้โหด่าได้ตรงใจมากขอบคุณเลียมทูมี่จริงๆครับที่ออกมาพูดแทนผมนะฮะ ขณะเดียวกันครับข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับแมตต์ลอบอกว่าโปเชติโน่เนี่ยไม่ได้ใช้งานเอเย่นในการเจรจารายละเอียดสุดท้ายในการรับงานคุมเชลซี นอกจากนี้ครับเมโทรยังบอกว่ามาริโซโปเชติโน่จะสร้างทีมใหม่ด้วยการเริ่มต้น กองกลางหมายเลขหกคนใหม่ ซึ่งหมายความว่ามาเตโอโคซิชอาจจะถูกโละนะครับ ถ้าโคซิชถูกโละเนี่ยผมก็มองว่าดีแคนไรส์นะครับเหมาะเลยกับมิดฟิลด์หมายเลขหกนะฮะขณะเดียวกันครับโทมัสทูเคิลต้องการดึงตัวมาเตโอโคซิชไปเสริมแดนกลางให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับอันนี้เป็นข่าวจากบิลครับที่รายงานนะฮะ นอกจากนี้ฟุตบอลลอนดอนยังบอกว่าดาบิดรายาและอีวานโทนี่ต่างได้รับการจับตามองจากเชลซีถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับก็ดาบิดรายานี่ย้ายแน่ๆครับส่วนอีวานโทนี่เนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเชลซีนะฮะแต่ผมบอกเลยฮะอีวานโทนี่ไม่พอครับถ้าเชลซีจะมองหาหน้าตัวเป้ายังไงผมก็ต้องมองว่าก็ต้องเป็นพวกระดับแฮร์รี่เคนระดับวิกเตอร์โอซิมเฮนอะไรประมาณนั้นนะครับ ขณะที่ Evening Standard บอกว่าเชลซีเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับอินเตอร์มิลานถึงอนาคตของลูกาคูครับรวมถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับอังเดรโอนาน่านะครับ ขณะที่กาเซตตาเดโลสปอร์ตครับบอกว่าราฟาเอลเลอาครับเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอในการย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดและเชลซีนะครับ นอกจากนี้ครับฟุตเมอร์คาโตสื่อในฝรั่งเศสรายงานว่าโอซิมเฮนเนี่ยสนใจไปเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่าไปอยู่กับบาเยิร์นหรือเปแอสเชท่ามกลางความสนใจจากเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันครับบทสัมภาษณ์นี่ผมจัดให้เต็มๆแล้วก็ย่อมาแบบเข้าใจง่ายๆแล้วนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรยังหัวร้อนไม่หายก็คอมเมนต์ใส่เต็มข้อมาได้เลยครับในใต้คอมเมนต์นี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอจัดเต็มกันอีกรอบแน่ครับกับในช่วงของสิงห์บลูคาเฟ่คืนนี้ย้ำนะฮะสามทุ่มถูกที่ถูกเวลาพอดีเลยครับขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ